กำลังจะสงกรานต์แล้วนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะเตรียมค่ารถส่งเด็กๆพนักงานทุกคนกลับบ้านนะครับ โดยที่นี่เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าวิธีการให้ของเราเราจะให้ยังไง ตัวอาจารย์จะเอาเงินเนี่ยแบงค์พัน ใส่ในซองไว้ในทุกๆซองก็คือทุกคนจะได้ขั้นต่ำคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ยังไม่มีใครรู้นะนี่ ใส่ไว้คนละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเด็กคนไหนพนักงานคนไหนที่หยิบได้แบงค์ห้าสิบจะได้ไป สามพัน <laughs> แต่จะแอบใส่แบงค์ห้าสิบให้เขาตกใจเล่นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่ซองก่อน เดี๋ยวใส่ซองเสร็จเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับว่า แล้วก็ให้เด็กๆเลือกซองดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้คนละ สามพัน บ้างนะครับ เราเอาเงินใส่ซองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อไปนี้เราจะไปให้เด็กๆลองจับดูนะครับ ว่าจะได้เงินค่ารถคนละกี่บาทไป เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าพนักงานเราเนี่ยสองสามบริษัทเกือบร้อยคนนะ เราจ่ายค่ารถให้เด็กๆรอบนี้เกือบแสนบาทเลยนะไป มาทิว
ครับ
เอ็ม
ค่ะ
มาแจกคอนซองขาว
ครับ
อุ้ย
มาแจกห้องขาว ในเนี้ย
ซองขาวอะไรครับ
<laughs> ปลดประจำการ
อุ้ย
ในเนี้ยมันเป็นเงินค่ารถ ให้กลับบ้านสงกรานต์สงกรานต์ไปไหน
อืม สงกรานต์กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ครับ
ยังแม่ที่อุดร
ใช่ครับ
ในแต่ละซองมันจะมียี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาท
อุ๊ย ตอนได้ลุ้นด้วยเหรอครับเนี่ย
แล้วก็หนึ่งพันบาท ลองจับดู
จับได้กี่ซองครับ
เดี๋ยวซองเดียวสิ
อุ๊ย ช่วยปู่ช่วยลูกด้วยนะเห็นไหมล่ะอ่ะ
อ่ะดูที่ว่าเลขาเลขาทั้งสองคนจะได้คนเท่าไหร่
ให้เจะเปิดพร้อมกัน
เอาจะเพิ่งเราเปิดพร้อมกันนะ
ดมยาแล้วตอนนี้
เอาคุณจิราพรจิราพรหยิบมาหนึ่งซอง
พอรู้ว่าแบบ เอาจริงหนุ่มแบบ
จะได้ยี่สิบห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่งพัน
อาจารย์จับให้ได้ไหม
ไม่ได้
คือแบบว่า
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวมีนับมีนับมี lucky number
เก้าอ่าได้เก้า
โอ้โห แม่ เอาเอาเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
เราสไป
กล้องจับยังไงล่ะเนี่ยกล้อง
ลืม นี่ไงพี่
ได้
โอ้
ขอบคุณครับ
ต่อไปจากจิราพรจิราพร
บอกว่าบอกว่าปู่ช่วยด้วยเห็นไหม
ทำไม ทำไมเหมือนแบงค์ยี่สิบจังเลย
อ่ะเอ็ม
อ่ะอ่ะเอ็
อ่า
เย้
ม
เมื่อกี้ซองซองที่เก้านะคะ
โอ้
เฮ้ย
โอเคครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยยังไปลุ้นต่อด้วยเลยอ่ะ
โอเค มาต่อไป
ไม่มีสองสามซอง
ตุ๊กตากับขนมเต้ยมาด้วยมา อาจารย์ส่งค่ารถกลับบ้านสงกรานต์แต่ในซองเนี้ยมันจะมีเงินบางซองยี่สิบบาท บางซองร้อยบางซองห้าสิบและรางวัลใหญ่ก็คือ หนึ่งพัน บาท แต่มาจับดูว่าแต่ละคนอ่ะจะได้กี่บาทเอาขนมก่อน ขนมไปไหนสงกรานต์
อ่าไปหาพี่ชายค่ะ
ที่ไหน
สมุทรปราการ
โอเคเอามา อ่ะขนมเปิดดูสิได้เท่าไหร่ยี่สิบได้เลยอ่ะได้เท่าไหร่มาดูสิโอ้โหได้หนึ่งพันโอ้ยทำไมมีแต่คนแบบดวงดีกันทั้งหมดเลยเดี๋ยวบ้านทั้งสองคนนี่จะไปซ่อนตัวทำไมล่ะ
อันหนูอันนี้ก็ได้
วิ
หนูว่าหนูจะได้ตอบไลน์อาจารย์ไหม
<laughs>
จับสิ
ตุ๊กตา
หนูว่าหนูกลาง
ต้องดูขนาดนั้นเลย
ได้ตอบไลน์
ไหนอุ้ยเอาตุ๊กตาล่ะโอ้เอาทำไมดวงดีกันทุกคนเลยอ่ะ
มงลง
เอาดวงดีกันทุกคนเลยแต่มันจะมีคนมันจะมีคนที่ดวงดีกว่าเราดูนะห้องนี้มีคนอยู่ไหม
มีนะ
ดีครับสงกรานต์ไปไหนนะ
สงกรานต์น่าจะอยู่บ้านค่ะกลับหาที่บ้าน
บ้านอยู่ไหนเป็นคนร้อยเอ็ดไม่ใช่หรอ
รังสิตค่ะ <laughs> พ่อกับแม่อยู่รังสิตค่ะตอนนี้
โอเคตาไปไหนสงกรานต์
กลับบ้าน
กลับบ้านเอ้าที่บ้านให้กลับแล้วเหรอ
<laughs> พ่อให้กลับไหมครับ
<laughs> อ่ะส่งค่ารถกลับบ้านไหว้ใคร
ไม่อาจารย์
<laughs> อ่ะ
อืม
ซองเดียวนะอย่าติดเล็บนะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs> เนี่ยนัดเขาชอบโชคดีชอบได้แจ็คพอตแล้วทำอะไรแล้วเราดูนะ
โอ้โห อาจารย์เปิดใหญ่เลย
โอ้
เกือบได้ยี่สิบบาท
เกือบได้ไม่มีใครได้ยี่สิบไม่มีใครได้แบงค์ย่อยเลยอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าจับก่อนก็ได้เปรียบสิคะอย่างนี้
แสดงว่าเป็นหนูเนี่ย
ไม่ อ่ะกรกฎหนึ่งซอง
เป็นหนูนี่แหละ
โอ้ย
พี่เกิดไม่ต้าจับก่อนนะคะ
ตอนที่ห้าสิบหรอ
ครับผม ส่งค่ารถกลับบ้านครับ รถอะไรห้าสิบบาท
ไม่แต่ตามกติกาใครได้ห้าสิบจะได้เพิ่มอีกสามพัน
โอ้ ขอบคุณครับ
อุตส่าห์ดีใจ
มีตังค์กลับบ้านแล้วครับ
ไปต่ออุ๊ย
ขอบคุณครับ
คนแรกเลยที่ได้สามพันนะเนี่ยแต่เด็กๆเขาจะไม่รู้เขาจะไม่รู้ว่าเขาจะแบบยังไม่รู้
ไปดูในเทปครับ ไปดูในเทป
แพรวสงกรานต์ไปไหน
อ่า
ทำงานเนี่ยแอดมินเขาทำงานเขาไม่ได้กลับบ้านแสดงว่าอาจารย์จะมาส่งค่ารถแสดงว่าไม่เอาใช่ไหม
อ่ะกลับบ้าน
ว่าทุกคนหันหน้ามาหมดเลย แล้วแล้วคือทุกคนหันหน้ามาหมดเลยหันหน้ามาหมดเลย <laughs> อะไรอะไรติ๊กอ่ะใครใครประจำออฟฟิศช่วงสงกรานต์ยกมือขึ้นไม่ต้องเอาค่ารถ
ไม่ไม่นั่นไม่
<laughs> พูดเล่นในเนี้ยมันจะเป็นค่ารถที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ทุกคนให้ลุ้นเอาว่าใครจะได้เท่าไหร่อ่ะแพลวคนแรกแพลวคนแรกเลยแพลวเอาเท่าไหร่แพลว
อ่าเอาแบงค์เทาค่ะ
เอาแบงค์เทาไหนดึงออกมาให้เพื่อนดูด้วยนะเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ห้าสิบบาท
ว้าได้เท่าไหร่แพลวยกยกให้ทุกคนดูหน่อยห้าสิบบาทตามกติกาถ้าใครเก็บถ้าได้แบงค์ห้าสิบจะได้เพิ่มอีกสามพัน แล้วทุกคนก็อยากได้แบงค์ห้าสิบเลยทีนี้ อุ้ยโชคดีมากคนแรกรู้ว่าเป็นใคร ต้ากรกฎ
จับใหม่ได้ครับ
แตงกวา
ค่ะ
อ่ะตัวเล็กของอาจารย์ตัวเล็กของอาจารย์ตัวเล็กอยากได้แบงค์แบงค์อะไรแต่ถ้าได้แบงค์ยี่สิบคือไม่ได้อะไรเพิ่มนะ
อยากอุ้ยอยากได้ไปห้าสิบเหมือนกันน่ะ
เอามา อุ้ยแต่แพรโชคดีมากเลยเนาะ <laughs> เป็นอะไร <laughs>
แบงค์พัน
มา อะไรนะชื่ออะไรนะสับสนทุกทีเลย
มิ้นค่ะ
อ่ะมิ้นโอเคมิ้น มิ้นเอาแบงค์อะไรลูก
หนูเอาไปห้าสิบค่ะ
แบงค์ <laughs> แต่มันจะเขียนที่แบงค์นะว่าจะได้เพิ่มหรือไม่ได้เพิ่มถ้าห้าสิบไม่ได้เพิ่มก็คือไม่ได้นะ
หนูเอาไปพันก็ได้
<laughs> มามันจะเหลือแบงค์ห้าสิบอีกประมาณห้าใบ
ถ้าหนูได้แบงค์ยี่สิบอะ
ถ้ายี่สิบก็คือยี่สิบเลย
หนูได้แบงค์พัน
อ๋อได้แบงค์พันปากมานด้วยเนี่ย ผู้ใดเนี่ย พี่สาเนี่ยถ้าทุกคนมาที่เทวาลัยจะเจอผู้หญิงคนนี้ตัวน้อยๆอยู่ข้างหน้า พี่สา เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะ อ่ะพี่สาวแบงค์อะไรครับ
ห้าสิบค่ะ
แบงค์ห้าสิบโอเค ห้าสิบตั้งแต่ตอนนี้จะไม่ได้สามพันเพิ่มนะครับอ่ะ เหมือนพี่สาจะได้เลยอ่ะให้คนอื่นดูด้วยบ้างลุ้นเหมือนลุ้นไพ่เลยอ่ะ
แบงค์เทาค่ะ
ไหนเอามาดูซิโอเค ยินดีด้วยนะครับมา
ขอบคุณค่ะ
ฝน ฝนเอาแบงค์อะไรคะ
แบงค์ห้าสิบค่ะ
อ่ะค่ะอ่ะหยิบเลยค่ะ อืมโอ้โห ยินดีด้วยครับ ติ๊ก ในนี้เหลือแบงค์ห้าสิบประมาณห้าแบงค์อ่ะ อีกห้าแบงค์แล้วคือตอนนี้แมทธิวนอยแล้วได้มาจับคนแรกได้ได้แบงค์พันตอนแรกดีใจมาก
ไม่น้อยไม่น้อย
สาธุ
ไปบนปู่ก่อนไหม
โอ้ หมูเป็นใหญ่อ่ะ
ฮะ ไม่เอาเหรอมา อ๋อเอาไม่ดีใจเหรอ ติ๊กหนึ่งพันเลยนะติ๊ก มา ชายแท้ของเรามา ชื่ออะไรนะคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเอาแบงค์อะไรคะ
ห้าสิบ
ทุกคนอยากได้แบงค์ห้าสิบหมดเลยเอาเหลือห้าแบงค์เนี่ยเหลืออีกคนอีกห้าคนอีกสี่คนเพราะส่วนที่เหลือจะต้องไปตึกนั้นอ่ะแล้วก็ไปต้องไปโกดังด้วย
สุดท้ายเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
เตือนแล้วนะ ยี่สิบนะ
แบงค์พันค่ะ
โอเค ยินดีด้วยครับ มาเอาแบงค์อะไรครับ
แบงค์ห้าสิบค่ะ
แล้วคือแบบแพรวทำไมแบบโชคดีขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอาล่างสุดเลยค่ะ
จะติดหนึ่งในห้าไหมเหลืออีกห้าใบ
เอาล่างสุดเลยค่ะ หนูได้ไหมห้าสิบ
ใบสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
เขียนดูดูในโน้ตด้วย
หมดโควต้าแล้ว
เอ้า
ได้ห้าสิบ
จริงเหรอ
หมดโควต้าแล้วมันได้แค่นั้น ไม่มี มันไม่ได้เขียนอะไรว่าจะได้อีกสามพัน
เสียใจ
หมดโควต้าแล้ว รอเล่น
ขอบคุณค่ะ
แมทธิวเริ่มงอนแล้วนะ เหลืออีกสี่ใบ เบิร์ดเอาแบงค์อะไร
ขอได้ห้าสิบครับ
แล้วทุกคนไม่ทำงานเลย แล้วคือทุกคนแถวนั้น <laughs> ลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยอีก อ่ะ เบิร์ด คือถ้าได้แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบคือได้แค่ไหนแค่นั้น จะมีแค่ห้าสิบจะได้สามพันเบิร์ดหายใจลึกๆนะลูกอ่ะ นี่ยิ่งเป็นลมง่ายๆอยู่ อ๋อแบงค์พัน โสภิดา
ค่ะ
โสภิดายี่สิบไปเลยเราเป็นหัวหัวหน้าเป็นคนดูแลโน่นนี่นั่นล่ะเราจะเมา
ไม่ได้สิคะอาจารย์
ขอแบงค์ยี่สิบให้โสภิดาหน่อยไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับใครมียี่สิบบาทอาจารย์ยืมหน่อยเร็ว อ่ะ
ไม่มีใครรู้
เอาอันไหนดีเนาะ
เฮ้ย มันดูเขียวๆฟ้าๆปะ
แบงค์เทาค่ะ
อ๋อ ทุกคนถ้าใครเดินทางกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะ เราเสร็จจากจากห้องนี้แล้วเราจะไปต่อห้องห้องตึกโน้นนะครับไปอยู่เนี้ยแจ็คพอตแตกเยอะมากเลยอ่ะคนละสามพันสามพันน่ะ
จริงอ่ะ
เออ
ขอจับอีกรอบได้ไหมคะ
อ่ะมาก่อนเลยคนแรกเลยเราหนุ่มหล่อของเรา หนุ่มหล่อของเรา
เปิดเลยไหมครับหรือว่า
เปิดได้เลยเปิดได้เลย อ๋อพันไปแล้ว
ว้าว
น้ำหวาน น้ำหวานเอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เอาแบงค์สีเทาก็ได้
สีเทาเอาโอเคมา ว้ายเนี่ยเขาพันกันทุกคนเลยนะเขาพันกันทุกคนเลยดิมดิมไปไหน
ไป สุรินทร์ครับ
เอาไปสุรินทร์เหรอ กลับบ้านเหรอ
ครับ
โอเคเอาค่ารถเท่าไหร่
สี่แสนครับ
เศร้าเล่น <laughs> อ่ะหยิบเลย ขอพรใครเนี่ยเมื่อกี้
ขอให้ได้สูง เด้งเข้ามือฮะอันนี้เด้งเข้ามือ
ยี่สิบ
ยี่สิบแน่เลย
เปิดเลยใช่ไหมครับ
เปิดเลย
ห้าสิบ
ยี่สิบแน่เลย
ยี่สิบ
โอ้โหผ่านมาอีกแล้ว เอฟ
มา
แล้วหลบมันไม่ให้เราเห็นด้วยนะ หนึ่งพันนะ โอเคครับ วายุ
มีคนได้ยี่สิบอย่าง
ฮะ เขาได้ไปห้าคนแล้วอยู่ข้างล่างน่ะ
หนูหนูเสียสละยี่สิบได้ไหมล่ะ
มันจะไม่มีใครได้แบงค์ห้าสิบเลยเหรอ
มันขอนานมากเลยอ่ะ
เอาบอกให้ก็ได้ ถ้าสมมติ จับได้แบงค์ห้าสิบจะได้เพิ่มอีกสามพันบาท
ทั้งวัน
ถ้าแบงค์ได้แบงค์ห้าสิบจะได้เพิ่มอีกสามพันอ่ะ
แบงค์ยี่สิบก็ได้ถ้างั้นอ่ะ กว่านั้นแบงค์ยี่สิบ
ยี่สิบเอาไปเพิ่ม
เอาละฮะ ห้าสิบก็ได้
มันเหลือแบงค์ห้าสิบในนี้อีกสี่สี่ใบ
อาจจะเป็นหนูก็ได้
หนูเอาแบงค์พันไปเถอะ
หนึ่งพัน
โอเค มาสาวสวยของเรา
ยังไงแล้วว่าคุยได้
ห้าสิบครับ
จีดวงมันมาตลอด
จี๊ดมาดวงอย่างนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวนั้น
เอาพันหนึ่ง สองคนสุดท้ายก่อนที่เราจะไปโกดัง จี๊ด
จะเอายี่สิบได้
ยี่สิบ
ความหวังของหมู่บ้าน
ผมขอบคุณ
จะไปไหนสงกรานต์บอกก่อน
ไม่ไม่ได้ไปไหนเลยครับผม
จริงเหรอไม่ต้องเอาค่ารถ
ใช่ครับผม เดี๋ยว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 แต่ก็ยังมาทำงานอยู่ไงครับผมมามา standby รอ
อ่ะเดี๋ยวสับให้เลย
standby รอแก้งาน
สับให้สับให้ สลับให้ เนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่ อยู่ในนี้ หมายถึงท้องนะใหญ่ มา
มันต้องอยู่ตรงกลางแน่ๆเลยฮะนี่อันนี้อาจารย์แหวกให้เลยฮะอาจารย์แหวกให้เลย
มันจะมีอยู่สี่ใบในเนี้ยที่แบงค์ห้าสิบจะได้เพิ่มอีกสามพัน
จริงเหรอครับ แต่ตอนนี้คือผมห่างกันอยู่กับสองคนนี้ด้วยฮะ คือยังไงก็ไม่ถึงสามพันแน่ๆอยู่แล้ว
เฮ้ย
มันเล็กๆนะอุ้ย
เฮ้ย โอ้ยหนึ่งพัน อ่ะเบญจวรรณคนสุดท้ายในตึกนี้
น้องเบนน้องเบนน้องเบน
ได้สิบบาท
เบญจวรรณเอาเท่าไหร่
แจ็คพอตไม่แตกตึกนี้เลยเหรอ
เออทำไมตึกเนี้ยแจ็คพอตไม่แตกเลยอ่ะ ข้างล่างเขาได้กันกระหน่ำมากเลยอ่ะ
หยิบใหม่ได้ไหม
อ๋อ
เออ เฮ้ย
แต่แปลกจังอะตึกนี้ไม่มีใครแจ็คพอตแตกคุณวูดมาอ่ะคุณวูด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 
อ่ามา อ๋อโอเคโอเค
ก็คือคุณวูดได้ยี่สิบบาท
อ่า แทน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 หนึ่ง
โอ้ production
เอาทำไมทีม production ไม่มีใครแจ็คพอตเลยอ่ะ
จับใหม่ได้ไหมฮะ
ทำไมได้
บอม
บัตรดีนะ
มือกล้องเรา
ขออนุญาตครับ
เท่าไหร่
พันหนึ่งครับ
เออเอาแปลกจังเลยในนี้เหลืออีกตั้งสี่ใบนะ หรือว่าจะรอที่โกดังไปทุกคนเดินทางปลอดภัยนะ ครับ ป้าจอย สงกรานต์ไปไหนครับ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนหรอ
อยู่เทวรา
เนี่ยอาจารย์จะส่งค่ารถสงกรานต์จะส่งค่ารถสงกรานต์
ขอบพระคุณค่ะ
เอาเยอะจังเลยอ่ะ
เอาเอาแต่อันเดียว
<laughs> ได้ไปอะไร เปิดดูสิ
ทำไมเสียใจอ่ะ
ครับ ครับ ไหน อ่ะ ลางมานี่ลางเร็ว สงกรานต์ไปไหน อยู่นี่ใช่ไหม
อยู่ครับ
ในนี้อาจารย์ส่งค่ารถสงกรานต์ให้ค่าขนมแต่ในนี้มันจะมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์พัน
ครับผม
ลองจับดูว่าจะได้เท่าไหร่
ได้ครับ บนเลยครับ
อันบนสุดอ่ะโอเคหยิบเลยเปิดดูซิได้เท่าไหร่ หนึ่งพัน happy สงกรานต์นะครับคุณยูสงกรานต์ไปไหนครับ
ยังไม่ได้ทราบไปไหนสงสัยต้องอยู่ตรงนี้
อยู่ที่นี่เหรออาจารย์ส่งค่ารถแล้วให้ค่าขนมช่วงสงกรานต์
นะคะ
ปู่ค่ะร้องหาปู่
ปู่ขาให้หนู
ไหนดึงออกมาดูซิดึงออกมาเลย เอ้า
หนึ่งพันค่ะ
แต่แปลกจังเลยไม่มีใครได้ไม่มีใครแจ็คพอตเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง อ๋อนี่เรากำลังเขากำลังถ่าย product Neon Pro Skin อยู่ค่ะเพราะว่าเราของนีออนแล้วก็บุกกันตลาดหนักมากเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็สวยหลายรูปอยู่นะครับ
สวยหลายรูปอยู่
หลายรูปแล้วรูปที่ไม่สวยนะ
อุ้ยเอแบบปกติเขาเป็นครีเอทีฟแล้ววันนี้เขาเป็นมือกล้องด้วยอ่ะอุ้ยเอมีความสามารถเยอะจังเลยอ่ะ
เกรงไปหมดแล้วเนี่ย
เกรงละล่าสุดเนี่ย
เอออยากให้เป็นพื้นขาวอะ
อ่าเนี่ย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 เดี๋ยวถามก่อนสิเอสงกรานต์ไปเที่ยวไหน
โอ้ยไม่ได้ไปไหนเลยครับอาจารย์
ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ลุ้นอยู่ว่าได้หยุดไหม
ใช่ พอดีบ้านอยู่ต่างจังหวัดอาจารย์
บ้านอยู่ไหนอ๋ออยู่ยะลาเขาอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เนี่ยอาจารย์ตั้งใจจะมาส่งค่ารถแต่เราไม่ได้ไปไหนก็ไม่ต้องเอาเนาะ
งั้นกลับ
ตอบผิดตอบผิดเอาใหม่
ถ้าสมมติเออะ หยิบได้แบงค์ห้าสิบ เอจะได้เพิ่มอีกสามพัน
เฮ้ย เฮ้ย
มา
ขอไม่ทำงานก่อนนะแป๊บนึง
จะเอาแบงค์อะไรบอกมา
ก็ต้องห้าสิบอยู่แล้วครับอาจารย์
มา
ขอส่องกับไฟก่อน
ไม่ได้
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เปิดเลยไหม
เอามาเลยเอาเปิดเลยเอาเปิดให้กล้องดูด้วย
ว้
าวโอเค แล้วจริตอ่ะแล้วจริตอ่ะแอลเอาเท่าไหร่
ห้าสิบ
เอาโอก่อนมาโอเอาแบงค์อะไร
แบงค์ห้าสิบบวกสามพันครับ
โอเคโอแบงค์ห้าสิบ
แบงค์ห้าสิบบวกสามพัน มีคนได้ไปยังครับ
แค่ห้าคนแล้วเหลืออีกสี่ในนี้มีอีกสี่ใบในนี้มีอีกสี่ใบที่เป็นแบงค์ห้าสิบ
โอ้ยแบงค์เทาครับ
อ๋อ วายแหละ ล่าสุดวายแหละ แอลแบงค์อะไร
แบงค์ห้าสิบ
เที่ยวไหนสงกรานต์
อยู่บ้านค่ะ
ทุกคนอยู่บ้านหมดเป็นเด็กดีมากอ่ะ แล้วทำไม อะไรอ๋อแล้วทำไมไม่ดีใจได้แบงค์พันอ่ะ
อยากได้ห้าสิบบาท
โอเค happy สงกรานต์นะครับนี่เราต้องไปต่ออีกที่หนึ่งอะไม่ไปได้ไหมเหนื่อย เราต้องไปต่อที่โกดังอีกที่หนึ่งอ่ะอีกที่หนึ่งเขาอยู่ประมาณสิบกว่าคน
ใช่ครับกำลังเมื่อกี้โทรไปเขากำลังแพ็คของวุ่นเลยครับ
อ๋อวันนี้เขาเราส่งครีมเนี่ย ใครหน้าเหี่ยวหน้าไม่ตึงหน้ามีปัญหาใดๆต่างๆนีออนโปรสกรีนเปิดตัวแล้วนะครับเนี่ยล่าสุดให้ดูนะคุณวุฒิเนี่ยข้างเนี้ยคุณวุฒิใช้เนี่ยให้ใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะแต่ข้างนี้ไม่ใช้เห็นไหมทุกคนหน้าต่างกันสองข้างต่างกันมากเลยอันนี้นีออนโปรสกินนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะรีบสั่งนะเดี๋ยวจะไปที่โกดังแล้วจะพาไปดูบรรยากาศการแพ็คของด้วยไป เรามาถึงโกดังแล้วนะครับทำอะไรกำลังทำอะไรกัน
เพิ่งแพ็คของเสร็จครับ
เพิ่งแพ็คของเสร็จครับ
เสร็จแล้วเหรอครีมนีออนเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
ส่งไปแล้วเหรอ
ส่งมาแล้วครับ
อ๋อครีมนีออนวันนี้เรามีออเดอร์ประมาณพันกว่าเซตพันกว่า เซตใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่งไปเรียบร้อยแล้วข้างในมีใครอยู่บ้างอะ
มีเอิญอยู่ครับน่าจะอยู่
เอิญคนเดียวเหรอ
อยู่ในออฟฟิศ
มาข้างในข้างในเข้ามาเรียกมาข้างในหมดเลยทำอะไรกันน่ะ พิงยิ้มอะไร พิงยิ้มอะไรพิงมีพิรุธอะทำไมพิงมีพิรุธ
หนูกำลังเมาอยู่
เมาเรื่องอะไร
อาจารย์คะมีคน ประสบปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้
ใคร
พี่สาวของหนู
ทำไมเกิดอะไรขึ้นแอป
ตกตึก ตกจากที่สูง
เป็นอะไรแอปเป็นอะไร
แต่ว่าแพทย์สนามเข้าชาร์จทันเขาก็เลยปั๊มปั๊มหัวใจสิบนาทีฟื้นเลยค่ะอาจารย์
แอปเป็นอะไร
ปาฏิหาริย์มาก
อกหักครับ
อกหัก เป๊ะขนาดเนี้ยเขาจะอกหักได้ไงอกหักจริงเหรอแอป
จริงครับ
มันเป็นประสบการณ์ชีวิตมันครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ก็ถูกต้องครั้งที่ผ่านมาเราเคยผ่านมาได้รอบนี้เราก็ผ่านได้อยู่ดีเอาอย่างเงี้ยสงกรานต์เนี่ย เผื่อได้คนใหม่สงกรานต์ไปเที่ยวไหน
อาร์ ซี เอค่ะ
อุ๊ย
อาร์ ซี เอ นี่เที่ยวไหน
อาซี
อาร์ ซี เอ เนี่ยไปเที่ยวไหน เอาไม่มีใครกลับบ้านเลยเหรอ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ไม่กราบค่ะกราบ
ไม่มีใครกลับบ้านเลยเหรอ
กราบค่ะกลับวัน
กลับไปหาพ่อหาแม่ไหมนี่
กราบค่ะ
โอเคอะใครกลับบ้านยกมือขึ้น
อืม
อ๋อกลับอ๋อกลับทุกคนยกมือทุกคนโอเค
อ่ะแล้วกลับอ่ะ อ่ะแล้วกลับก็กลับ กลับด้วย
กราบแล้วค่ะไปวันที่
อ่ะ เนี่ยอาจารย์มีส่งค่ารถสงกรานต์ ส่งค่ารถสงกรานต์ทีนี้ในซองนี้มันจะมีเงินมีแต่ละซองมียี่สิบบาทบ้างห้าสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้าง แล้วแต่ว่าใครจะจับได้เท่าไหร่นะ ไม่ใช่กล่องเลยเป็นซองเลยเนี่ยมาเป็นซองเลย
ซองสุ่มซองสุ่ม
<laughs> เป็นซองสุ่ม อย่าทำกล่องสุ่มนี่คนมิจฉาชีพเนี่ยหลอกมิจฉาชีพเอาเราไปหลอกว่าเราทำกล่องสุ่มเราไม่เคยทำนะพิงเอาเท่าไหร่พิง
สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงอืมพี่สูงสุด
เอาบอกให้ก็ได้ถ้าใครแบกจับได้แบงค์ห้าสิบอะ ได้สามพัน
อาจารย์จะดึงไว้ไหมคะ เปิดเลยเหรอคะ
เปิดเลยออกมาให้เพื่อนเห็นด้วยออกมาให้เพื่อนเห็นด้วย อุ้ย
อาจารย์
อุ้ยทำไมเพียงโชคดีจังเลยอ่ะแล้วที่ทีม production ไม่มีใครได้เลยไม่มีแจ็คพอตเลย
หาดอาราตี
แอดมินที่นนน่ะเขาแตกไปเท่าไหร่บอม สามคน
สามคนใช่ครับ
แตกไปสามคนนี่มาแล้วคนแรกอ่ะ อ่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
แอปเอาเท่าไหร่
เอาห้าสิบครับฮิวใจ
เอาหิวใจ อันนี้เขาเขาถ้าได้ห้าสิบเขาจะแบบหิวใจถ้าไม่ได้ห้าสิบคือไม่เอาเลยถูกปะ
ก็เอาครับ
โอเค
อาจจะฮิวน้อยหน่อย
โอเคมา
สองนี้เนี่ยเลย
เอามีเงินที่ไปทำมา ไปวัดมาแล้วเออหน่อยสิ
อุ๊ย
อุ๊ย
ยังไม่เห็น
อ๋อได้หนึ่งพันยินดีด้วยครับ เอาผ่าแต้มผ่าแต้มไปไหนนะครับผ่าแต้มไปไหน
อาร์ ซี เอ ค่ะ
ฝั่งนี้ลูกไป อาร์ ซี เอ ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่อง
เดี๋ยวหนูค่อยกลับค่ะ
บ้านอยู่ไหน
พะเยาค่ะ
พะเยาแล้วทำไมชื่อผาแต้มทำไมไม่อยู่อุบล
พ่อกับแม่รักเจอกันที่
อ๋อพ่อกับแม่เจอกันที่ผาแต้มดีนะพ่อกับแม่ไม่ไปจีบกันที่บึงโขงหลงอะ
หนูจะ ใช่แบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าสิบ
ว้าว
คนนี้
สองคนเนี้ย แจ็คพอตแตกสองแล้วนะทำไมที่นี่แจ็คพอตแตกเยอะล่ะ สามพัน วี แล้วบอมบอมก็ได้พันหนึ่งนะ ทีม production อ่ะไม่มีใครได้เลยเอิญเอาเท่าไหร่เอิญเอิญไปไหนกลับไปใต้อ่ะหาหน้าฝั่งนี้กลับใต้ไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับไปไหน
อยู่บ้าน
อยู่กับกุ้งเนี่ยแฟนไอ้กุ้งแล้วมีศักดิ์เป็นน้องเขยแต่จะไม่รับเป็นน้องเขยจนกว่าจะมีขันหมากมาขอมา มาเอาเท่าไหร่
อ่า
ไม่เอามา
หนึ่งพัน
โอเค กุ้งนางนี่แฟนเอ็มนะนี่
ค่ะ
กุ้งนางกุ้งนางเอาเท่าไหร่คะไปไหนไปไหนปีนี้
วันขอนแก่นค่ะ
กลับขอนแก่นอะกลับบ้านพี่เอ็มใช่ไหมบ้านช่องตัวเองไม่กลับ
เดี๋ยวค่อยกลับค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าได้เป็นห้าสิบค่อยกลับค่ะ
โอเค แล้วคือจะกลับบ้านไปหาแม่ต้องขึ้นอยู่กับฉันนะขึ้นอยู่กับแบงค์ห้าสิบงงมากอะ แตกอีกไหมจะแตกอีกไหมในทีมนี้จะแตกอีกไหมนี่
ไม่แตก
อ๋อโอเคหนึ่งพันบาท ค่ะมาหนุ่มหล่อสองคนอ่ะเปิดเลยลูก โอเคหนึ่งพันบาทเจมส์นี่เป็นหนุ่มเนื้อหอมประจำออฟฟิศเหรอเนี่ยนี่ หนุ่มเนื้อหอมประจำออฟฟิศ
ตอนนี้ไม่หอมแล้วครับ
เอาแบงค์อะไรดี
แบงค์แบงค์พันครับ
โอเค เอาแบงค์พันเขาเขาอยากได้แบงค์ห้าสิบเขาจะได้สามพันนี่เอาแบงค์พัน สมใจอยากโอเคยินดีด้วย คุณเพชร นี่น้องเพชรอยู่กับอาจารย์มาประมาณเกือบสิบปีแล้วเนาะ อยู่ตั้งแต่เป็นสาวสาวน้อยตัวนี้ตอนนี้คือ <laughs> เพชรเอาแบงค์อะไรคะ
แบงค์ห้าสิบ
แบงค์ห้าสิบนะ นี่คือนี่นี่พนักงานนีออนรุ่นแรกนะนี่ แล้วทำไมไม่ดีใจได้เงินตั้งพันหนึ่งอ่ะ <laughs> มาหนุ่มหล่ออีกสองคนนี่ชื่ออะไรลูก
โอมครับ
โอมอ่ะโอมโอมแบงค์อะไร
อะไรก็ได้
มันไม่มีอารมณ์มากเลย
พันบาทครับ
หนึ่งพันบาทดูแบบว่าแบบเออได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาคนนี้ชื่ออะไรลูก
กรครับ
ก่อน อุ้ยในนี้มันจะเหลือแบงค์ห้าสิบอยู่ไหมอะ
ยังมีอยู่ไหมครับ
น่าจะต้องมีนะ เนี่ยสามใบสุดท้ายเหมือนคัดเลือกใบดำใบแดงเลยเนาะ มันจะในนี้มันจะมีหนึ่งในเนี้ยมันจะมีแบงค์ห้าสิบแล้วก่อนจะได้สามพัน
เอาใบแรกเลย
โอเค ครับแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นของ เดทไงไปเรียกเดทมาไปใครไปเรียกเดทให้หน่อยไปไปเรียกเดทมาให้หน่อยแล้ว หุยเดทกับโชว์มันจะต้องมีคนได้สามพันนะนี่เหลือเดทกับโชว์สองคนวันนี้มีใครลาไหม ถูกวันซะด้วยอะเนาะ ได้ครบทุกคนเลย เลือกมาหนึ่งอันสามพันกับหนึ่งพัน
ครับผม ครับผมใบนี้ครับ
เปิดเอง โอเคครับไปเจอกันนะลูกบ๊ายบายครับ เดี๋ยวอันนี้จะไปให้น้องโชว์นะครับแล้วก็ถือกันเล่นเกมสนุกสนุกให้เด็กๆทุกคนจะได้เขาเรียกอะไรนะสนุกแล้วก็มีค่ารถกลับบ้านด้วยนะครับก็ ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรงมีความสุขนะครับ